สวัสดีครับผมเพื่อนๆ สุดยอด สวัสดีนะครับ วันนี้มากินแกงปลาดุกใส่ใบยอ ซดน้ำแล้วกลิ่นหอมมากเลย หอมเครื่องไอ้นั่นเลยว่าผัดพริกไทย หอมกลิ่นใบยอ วันนี้รสชาติอาหารถูกปากจริง มาทานด้วยกันนะครับ ข้าวสามก้อนสี่ก้อน สุดยอดครับ อร่อยมาก นี่นะครับ อาหารไทยนะครับผม เปิดวิดีโอลืมปิดเสียงรบกวน อร่อยมากครับท่านผู้ชม สุดยอด ถูกใจมาก เจริญอาหารนะ เครื่องถึงสุดๆ เนาะ เผ็ด <laughs> เผ็ดนะ รสชาติเผ็ด เผ็ดพริก เผ็ดเครื่องแกงนะ ใครที่ไม่เคยกินอาหารนอกเครื่องถึงเป็นยังไง ถ้าคนเคยอยู่ต่างประเทศเนาะ คุณจะกินอาหารจืดนะครับผม บอกไว้ก่อนนะฮะ จะไม่ถึงนะฮะ ต่างประเทศจีน ฮ่องกงอะไรนะฮะ จืดนะครับ บอกไว้ก่อน ตักปลาดุกขึ้นมา และปลาดุกตัวเบ้อเริ่ม ชิ้นใหญ่ ตักน้ำ ตรงนี้ยังมีนะเนี่ย สองชิ้น ชิ้นเบ้อเริ่มนะ ดูดิ สองสามชิ้นนะ ดูอย่างเนี้ย กินตักมาได้ชิ้นหนึ่ง โอ้ รสชาติถูกปากมากเลย ชิ้นเดียวก็ข้าวสองถุงนะ บอกก่อน รสชาตินะ เพื่อนๆที่ไปยุโรปเนาะเขาบอกว่า กินอาหารไทยในต่างแดนนะไม่ถูกใจเลยนะครับผม ไม่โดนเท่ากับอาหารไทยเมืองไทยมันเผ็ดนะนี่มันเผ็ดจริงๆนะสุดยอด น้ำลายไหลความเผ็ดความจุดจัด เรามีเพื่อนอยู่ทุกมุมโลกเพื่อนยูทูบ <laughs> ญี่ปุ่นเกาหลี อเมริกาเบลเยียมเยอรมัน นะ ก็มีบางคน เขาเล่าชีวิตความเป็นอยู่ให้ฟังนะ อาหารสู้เมืองไทยไม่ได้หรอกรสชาติจืด อย่างอังกฤษนะอย่างอาหารไทย เขาทำให้ชาวต่างชาติกินนะ สุดยอดแค่ตักน้ำราดข้าวนี่ก็สุดยอด เผ็ด สุดยอด อร่อยมากนะครับท่านผู้ชม น้ำแห้งมาก ข้าวอีกถุงหนึ่งนะครับยังไม่เท หรือว่าซีด หาใบยอสักหน่อยนะ เอาให้ลิ้นน้ำลายแตก เรียกแกงแบบไหนไม่รู้แกงภาคกลาง แกงปลาดุกใส่ใบยอ อันนี้ไปซื้อแกง เขาบอก มีแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์วัว เราก็งงนั่นแหละ ใส่ภาพยนตร์วัว <laughs> งงไปสักพักหนึ่งนะ สักพักเข้าใจ อ๋อ ภาพยนตร์นะ ถ้าคนต่างจังหวัดก็เรียกหนัง เรียกหนัง หนังกลางแปลง หนังอะไรเนี่ยนะ หนังปิดวิก หนังกลางแปลง ถ้าเรียกสุภาพนะ เขาเรียกภาพยนตร์ จี๊ดจ๊าดท่านผู้ชมเอ๋ย เผ็ดนะ แค่มือจับก้างปลาดุกออกนี่แสบมือ ความเผ็ดของเครื่องแกง อาหารไทยกินเกี่ยวกับปลาก็ต้องงี้แหละ กินเผ็ดๆ ดีนะ ไล่เลือดไล่ลม ไล่ทะลุเส้นเลือด ไขมันไม่ตกค้าง คนสุขภาพแข็งแรง ว้า จี๊ดจ๊าดจริงๆ เนื้อท่อนใหญ่ๆ เนื้อปลาดุกครับ เนื้อปลาดุกท่อนใหญ่ๆ ใช้ข้าวอีกถุงนะ จุสายกินไปด้วยกันได้ นี่ เฮ้ย หิวนะ หิวถึงกินจุ ถ้าไม่หิวก็ไม่กินนะ กินจุขนาดนี้นะ อร่อยด้วยนะ เผ็ดด้วย แซ่บจี๊ดจ๊าด มา สุดยอด แซ่บ ตักน้ำราดข้าวนะ น้ำแห้งนะ เอาให้น้ำแห้งเลยนะ ชอบกินเผ็ดนะ อะไรไม่เผ็ดไม่ชอบนะฮะ คนก็เหมือนกัน พูดไปเรื่อยเปื่อยนะ โอ้ จี๊ดจ๊าด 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 พูดเล่นนะ ไม่มีอะไรเลย ซดน้ำก็อร่อยนะ สองตอนใหญ่ๆ นะ เนื้อปลาเนี่ย นี่สามตอนเนี่ย ตักใส่ถ้วย แซ่บหลาย ยังไม่หมดนะครับเนี่ย เลยนี่ตอนเบ้อเริ่ม หรือสองตอนเบ้อเริ่มเลยเนาะ ตักไปแล้วสองตอน สี่ตอนเบ้อเริ่ม <laughs> ว้า เอาอีกหน่อยก็ได้ สามช่วงก็แล้วกัน ช่วงละ 12 นาทีนะ เอ้ย ช่วงละ 4 นาที แซ่บ เนื้อปลา ราดข้าวเผ็ด เลี่ยนๆ เนื้อปลานี่นะ สุดยอด น้ำลายพุ่งนะครับผม น้ำลายพุ่ง แซ่บอีหลี พอก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ คลิปนี้เอามาให้ดูเป็นนะ ให้เพื่อนคนไทยในต่างแดนได้คิดถึงนะ อาหารไทยนะ เผ็ดไม่เผ็ดดูสีของน้ำแกงเอาแล้วกันนะ จัดจ้านขนาดไหนครับ หอมกลิ่นใบยอนะ หอมกลิ่นอะไรอะ พริกไทยหรือเปล่า เผ็ดๆ อะ มันไม่ใช่ความเผ็ดของพริกอย่างเดียวนะ ความเผ็ดของอะไร ประเภทมันคล้ายๆ ข่า พริกไทยหรืออะไร เครื่องเนี่ย อร่อยครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปใหม่นะ เฮ้ย เอาให้ได้ 15 นาทีไหม อีกหน่อย อีกหน่อยนะ เลยสี่ช่วงไปเลย 15 16 ดีเนาะ สี่ช่วงมันจะได้ 16 นาที อันนี้ เอาแค่นี้นะ ซดเป็นน้ำแห้งเลยดิท่านผู้ชม อร่อยมากนะครับผม แซ่บอีหลีครับ โอเคเนาะ คลิปนี้พอแค่นี้กันเนาะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับผม สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม มันก็ยังเหลืออีกหน่อยเนาะ แซ่บดี ไปทะลุ 16 ป่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หน่อยนะครับผม นะ เดี๋ยวต่อนพวกนี้นะกินหมดนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะ อร่อยจริงๆ เป็นปลาที่อร่อยมากๆ โอเคนะครับผมเนาะ แค่นี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวตั้งกินเต็มที่เลยนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ สวัสดีครับผม